แม่พาช็อป
ลูกพาชิม
<laughs>
วันนี้น้องโมลินอยู่ที่ไหนคะ
harborland จะไปเล่น harborland
โอเค ไปเล่นกันเลย เท้าถ้าใครไม่ได้เตรียมมานะคะ มีจำหน่ายด้วย
ไปไหมทางนู้นนะ ฮัลโหลตามไม่พี่ไป นิดเดียวไม่เป็นไร
ลุง
เอาไม่พี่ต้องตามไปแล้ว
เอาพ่อทอยหายไปไหนอ่ะ อะไร เอาเล่นไปแล้ว
Let's go
เฮ้ย โอ้โห
เหนื่อยเลย
ไปอีก
โคตรเสียวเลยเมื่อกี้
พ่อทอยยังกลัวลูก โอ้โห ไปเลยลูก เข้าไป
ข้ามไป
โอ้ย นี่เขาให้ทำอะไรนี่ อ๋อเขาให้ยิง
เอายิง
โอ้
เอาทำไม
แล้วมาลินยิง โอ้ไปแล้ว ไปแล้วลูกยิง เอ้ ไปตรงไหนอีก
อันนั้นเนี่ยบริษัทอะไรน่าจะออกไปดูเฉย
อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ให้ดู ไหนเราจะไปเล่นตรงไหนอีก อะไรขาสั่นอีกแล้ว แล้วมาเล่น ไปเล่น2 ชั่วโมงนะคะทุกคน
เห็นไหม
เดินตามมาแล้ว
เอาไต่เชือกไปกับแม่บีแล้ว ขึ้นฮึบ จับเชือกสองข้าง เอาไป ไป
มา
<laughs>
ปล่อยมันมาหาแม่ อาจารย์ เก่งมาก
เอาไป
มาเลยแม่อยู่ตรงนี้
<laughs> เฮ้ยเขาวงกตหรือเปล่าเนี่ย ใช่เขาวงกตหรือเปล่า
เฮ้ยนี่เขาให้ทำอะไรเนี่ย
ต่อสู้ปีศาจใช่ไหม เขาวงกตใช่ไหม
โอ้ my god
เฮ้ยอันนี้เขาทำอะไรเนี่ย อันนี้ทำอะไร
ถ้าเขามีลูกแกกว่านี้เขาบ่ไหวแล้วนะ
เขาให้ทรงตัวหรือเปล่า ก็สไลเดอร์แล้วเขาหลอก เอาไปไหม
พ่อทอยกลัว ไปเล่นเราไปสไลเดอร์กันเถอะ ไปแล้ว เป็นไงพ่อทอยมาแล้วพ่อทอยมาแล้วพ่อทอยเป็นปลาไหล พ่อทอยติด
อะไรติด อะไรติด
ไปเลยไปเลย
กลายเป็นพ่อก็ไม่อึดแขน หัวใจจะวาย
ไปเลย ไปเลย กินตูด กัดตูด งำงำงำ งำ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  งำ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  ไปทางนี้ไปทางนี้
แต่ทำแบบนี้สิเลยนะ
อ้าวแล้วทำไมมาโหที่เดิม เล่นไหวไหมสไลเดอร์ยาว อ้าว นี่ไงสไลเดอร์ยาว เอาละแม่ลงไปนะ ไปเลยบลิน เย้ พ่อทอยลงมาเลยบลินมาลุ้นพ่อทอยกัน พ่อทอยลงมาแล้ว ห้องนี้มีอะไรอ่ะ
หนังนี่นา
เอาเหรอดูหนังเหรอ
หนังฉายนี่นะ
ใช่เหรอ
เขามีหนังฉายอยู่ข้างบน
เหรอคะ ไปต่อไปไม่อยากขี่รถอ่ะ
ถ้าเราจะเบรกเราต้องเหยียบข้างหลังนี่นะ เอาข้างนี้เหยียบคนนี้จะเบรก ไป จะได้ซื้อให้มารินไหมเนี่ย เบรก
อ้าว โค้งก็ได้ลูก
เล่นนี้ก่อนนะ
ต้องฝึกอันนี้ก่อนนะ
ผมเล่นไม่เป็นหรอกนะ นี้ลูกซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวานี้ เลี้ยวใกล้เลย เลี้ยวมา
ไปเลย ให้มันเลยไปอีกหน่อยโอเคโค้งเลย อ้าวซื้อไว้ที่บ้านดีไหม ให้แม่ช่วยไหมคะ
ชอบมันเก่งอยู่แล้วมันแข็งแรง โอ้โหสุดยอดเลย
ไปแล้ว <laughs> เอาอีกไหม
เอาลากมาเลยถ้าเล่นอีกก็ลากมาทางนี้เอามา ทางนี้เลยลูก <laughs> อ้าวถึงแล้วลุกขึ้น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  <laughs> ลุกมากเลยเดี๋ยวเราหลบก่อนหลบแม่บีกับลูกเอาไว้
เดี๋ยวก็ดูล่ะ
แล้วแม่บีมานะเราดูเลย
มันสนุกจะดีเลย
สนุกมากเลย
โค้งเดี๋ยว
หลบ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 ก่อน
บอกแล้วมันสไลด์ มันสไลด์อ่ะ
โอเค
แบบพอแล้วเนาะพอแล้วใช่ไหมสไลด์อ่ะ
ขอบคุณครับ